ไส้แดงครับหงเซียงป่าเล่ออันนี้ชิมน่าจะรอบที่3แล้วมั้งมาดูกันครับผมต้นตะปิ้วเดียวนะแต่ก็ทดลองไว้ผลเลย ก่อนที่เราจะเอาลงแปลง เรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงก่อนที่เราจะขยายพันธุ์นะ แหมมดเข้าถุงซะแล้ว อันนี้แปลงนี้ ปลูกเพื่อทดลองนะไม่ได้บำรุงอะไรเยอะแยะ
เปื้อนนิดนึงแต่สีสวยนะ แล้วก็
ดูผล
ผิวเผลอก็สวยขึ้นนะ
อันนี้มันอยู่ในป่าเลยเพิ่งตัดหญ้านะ ห่อไว้แล้วก็ที่ดู มา หงเสียงป่าเลอ
เดี๋ยวก็ตอนสักต้นแค่นี้เลยนะ
ป่าเลอเนี่ยแปลว่าฝรั่ง
ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช
อยู่ในป่าหรือเปล่าอะไร
่ซีกัว
ป่าอยู่ในป่าฮะ
ใช่เปล่าวะ ป่าเลอถูกแล้ว
ซี กัวมันแตงโม
แตงโมซีกัวเอานะพูดเยอะ ครึ่งเลยได้ไหม
ครึ่งเลย
ครึ่งโอ้โหอ่อนอยู่เลยว่ะ ครึ่งเลยนะ รอมือฟับนั่นอ้าวหลุดแล้ว
ไม่เป็นไร
อย่างเงี้ยกัน ตู้
ไม่เป็นไรเราปลอดสารอยู่แล้ว
นี่ อ่อนว่ะกะไม่ถูกมาเห็นมันเหลืองแล้ว
แต่ก็ชมพูกว่าเหล้าที่แล้ว
น่าจะอีกสัก 3-4 วันเท่าไหร่
ให้นนท์อ๋อนนท์จ่าย
โอนก่อนได้ไหม
เพียงอ่ะ ชิมเลย
มีรสแล้ว ถ้าชมพูแล้วอ่ะ
เอาเลยนะเนี่ยรอบ3ที่กิน texture มันนิ่มกว่าหงจ้วน มันไม่ใช่นิ่มมันฟูกว่า
แล้วถ้าไปชนกับหงเป่า
แต่ก็ยังไม่ฟูเท่าหงเป่ามันอยู่กลางๆเนี่ย แต่เมล็ดเนี่ยนี่ยังอ่อนอยู่เลยเมล็ดก็ไม่ได้ขี้เหร่มันก็เกาะกลุ่มตรงกลางนะ มันไม่ได้น้อยเหมือนหงจ้วนเอ้ยเหมือนหงเป่า แต่มันก็ไม่ได้แน่น เหมือนหงจ้วนอ่ะแต่มันก็อยู่กลางๆนะ มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันอยู่ระหว่างลูกครึ่งระหว่างหงเป่าสือกับหงจ้วนสือ อยู่ตรงกลางเลยสำหรับหงเซียงป่าเลอแต่ที่ว้าวคือ มันถั่ว มันเรียกอะไรวะมันเหมือนเป็นโฟมมันฟูขนาดอ่อนๆเงี้ยยังฟูแล้วอะนี่นะ
ฟู
เนี่ยอ่อนขนาดนี้ เนื้อมันออกจะแบบ เป็นเม็ดแล้วเป็นเม็ดทรายแล้วอะ เหมือนสาลี่เลย เนี่ยเนาะพี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ ทักแชทหลังไมค์มาขอทำก่อนรอนิดนึงแต่จองกันเข้ามาได้ถ้าชอบอย่าลืมกดใจกดติดตามไม่ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้วหงเซียงป่าเล่อครับฝรั่งพันธุ์ใหม่จากไต้หวันครับผม